แดงนี่อยู่ตำบลจิกเทิงนะครับ บ้าน ท่านผู้ใหญ่จอยจิตรุ่งครับ น้ำเงินอยู่บ้านเจียดตำบลเจียดเขมราชครับคุณชันชัยทองทัพหรือเฮียชาญสอการไฟฟ้า
ขอบคุณท่านผู้กองวุฒิสาลีงามด้วยนะคะแวบๆทีม มวยคู่ของทีมด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี FC ครับ นี่ขอนำท่านกลับมาที่ สนามมวยอินซีอุบลครับมาให้กำลังใจดีเจจอยมวยสยามครับ คู่นี้กำลังถ่ายทอดสดครับ ทางแฟนเพจเหยี่ยวดำมวยสยามครับเดี๋ยวตั้งกล้อง
คู่นี้เป็นมวย
ให้ดีแป๊บนึงครับกำลังตั้งกล้อง
ไทยครับ 40,000 บาทครับรางวัลล่อใจ
เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องนิดนึงครับมีรางวัลพิเศษไปกับที่ 40,000 ครับ
คู่นี้ก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์ธวัชชัยนาพรหมครับ
เดี๋ยวกำลังตั้งกล้องแป๊บนึงนะแฟน
ผู้นำทีมวันนี้ครับ
เพจครับพอดีมันฉุกละหุก
ขอบคุณหนึ่งประการพอเมืองอุบล ทีมงานลำน้ำมูล
ฉุกละหุกฉุกละหุก
นะคะ หมอบช่วงสนับสนุนมาลางมีลาโมสะดวกคุณมาสั้น
ฉุกละหุกฉุกละหุกนิดนึงครับ
และก็เส้นยาวตลาดมาดูด้วยนะคะขอบคุณด้วย
ครับ
น้องจอยวัน
เสียโอ สวรรค์สร้างนางเมืองโอต้องจีน
คู่นี้เป็น
สื่อคาถาทางฝั่งมุมแดง
การ แข่งขันระหว่างคู่ของมังกร
น้ำเงินเออาจอยสองนางเมืองนะ
ฟ้ามังกรสิทธิ์ผู้กองอ๋อยครับมุมแดงน้ำเงินนี่ป่วนอีสานสอการไฟฟ้าครับ
ต่อจากผู้ที่เป็นสุดยอดเลยค่ะคุณเยลโล
ชิงรางวัลไปกับที่ 40,000 ครับ
สุดยอดกับเบอร์กีฬาเต็มร้อย
วันนี้ต้องบอกว่าดีเจจอยมวยสยามครับ
ต่อจากนี้
สายบุญนี่มาให้กำลังใจกันเยอะครับ
ต้องพร้อมนะครับเป็นผู้พิธีการครับ
มวยหูดังระดับประเทศครับนี่คุณอึ่งอุบลอาจารย์บอยนนทุนอาจารย์ธงชัยครับ
อาเซียบินที่ประชาสัมพันธ์ด้วยกับเสียบินค่ะ ขอบคุณคุณไฟที่จากปากจันด้วยนะคะ อันนี้ก็ร่วมให้การสนับสนุนด้วยนะ
เอาเพชรเดียวมา
จาว่าคุณครับ ผู้ใหญ่เตี้ย
ขอบคุณด้วยค่ะคุณไฟที่จากปากจันอาเซียบินที่ประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ FC ครับ
อันนี้
เดี๋ยวดูบรรยากาศโดยรอบครับ
ผู้กองอ๋อยมังกร
แต่ว่าบนเวทีนี้ไม่ต้องห่วงนะแฟน
ตั้งของรถใหญ่
หมัดแฟนมวยครับ
ของท่านผู้กองไหวด้วย
วันนี้ชิงกัน 40,000 ครับ
มาเชียร์ลูกน้อง
นี่นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
มาจอนี่นะครับ
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับต้องขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีครับปุ๋ยดีมีคุณภาพปุ๋ยตรานกปากห่างครับดีจริงไม่ได้โม้ครับขอบคุณเสี่ยสมานบุญยอครับ
แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะไม่ว่าจะเป็น ท่านสมบัติรัตโน เสียต้อมเดอะเบสอุดร
นี่ทีมงานสอกาแฟมวยไทย
เสียต้องด้วยนะ
ค่ะ
สอสมานกาเมน
ฝากร้านสนับสนุนตัวแล้วก็เสีย
ขอบคุณเสียแกนะหนองลำครับอย่าลืมอุดหนุนเสื้อกระดาษเจสนีด้วยนะเสียแก
เสียยาว
ค่ะ
ขอบคุณคลินิกนายแพทย์วีรชนครับร่วมสนับสนุนคลิปดีๆ
จะตู้ไปดูเลยนะ เราหมูพูดก่อน
แล้วก็ฝากครับ
ทางพัฒนาบอกว่า
เพจ
คุณผู้
มวยไทยเจ็ดสี FC ของคุณตั้มศักดิ์มงคลครับ
ชมประชาสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องงานเจ้าของก็หลายใจกันโทร ทุกที่ที่ทีมเราถึงจะ
พยายามหามุมกล้องดีๆให้กับ
คู่นี้ได้เสียครับ
FC ได้ดูครับ
มาเซียนมวยนักลงทุนได้เยอะนะครับคู่นี้
ขอบคุณครับขอบคุณเสี่ยแปรครับ ต้องยอมรับว่า birthday ของดีเจจอยนี่คนเยอะครับแล้วก็ผู้ให้การสนับสนุนนี่เยอะมากๆครับ
รางวัลพิเศษ
อาจารย์ธวัชชัยนำพรหมครับทำหน้าที่ห้ามบนเวทีครับ แดงนี่ทีมงานผู้กองอ๋อยเมืองนนท์ครับ น้ำเงินนี่ป่วนอีสานครับ แดงนี่ฟ้ามังกรศิษย์ผู้กองอ๋อยน้ำเงินป่วนอีสานสอการไฟฟ้าครับ
วันอาทิตย์นี้เป็นตั๋วมวยนะครับโปรโมเตอร์ยืนยันด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่แป๋วสาย5 ด้วยครับพี่ขอบคุณครับ
การตลาดไทย ชก 23 ธันวาคม คุณภูลา ใครได้ก็อย่าลืมนะครับ
ทีนี้ชิง 40,000 ครับ ชิง 40,000 ถือว่าไม่น้อยครับ ต้องยอมรับวันนี้ดีเจจอยครับได้มือดีครับพี่อุ๊ดเอกบางไทร คุณอึ่งอุบลครับ รวมประกบคู่ครับเสียวินยอดมวยสยาม อาจารย์ปรีชาจันเพชรครับ
มี 40,000 ครับ รางวัลพิเศษ
คุณนักบินเปรมชัยครับ หมดยกแรกครับ ดูบรรยากาศครับผมบอกว่าวันนี้นี่แน่นครับบรรยากาศนี่แน่นมากๆครับ
ขอบคุณเสียศักดิ์สุวรรณกู
คุณซับสารคาม
ทีมงาน เจ๊ดวงอะไรซิ่งด้วยนะคะที่มาการสนับสนุนเช่นกันสำหรับเสียศักดิ์สุวรรณกูเสียยิ่งหยัดศรีธัญรัตน์ด้วยค่ะ
คุณแผนโนนคูณ โอ้โห
และอาจารย์ปรีชาจันเพชรด้วยนะคะร่วมสนับสนุนด้วยเช่นกัน
ด้านบนนี้ก็มีป๋าอุเมืองอุบลครับผู้กองอ๋อยเมืองนนท์ครับนี่ครับ ผู้กองอ๋อยเมืองนนท์ครับอยู่กับป๋าอุเมืองอุบลเลยครับ นี่ครับเสียวิยอดมวยสยาม โอ้คู่นี้ 40,000นะไปกับที่ 40,000เลยครับแดงก็ลูกศิษย์ของผู้กองอ๋อยครับ นี่ครับดีเจจอยครับโปรโมเตอร์
ท่านรองประสิทธิ์ชื่นใจด้วยนะคะ
เดี๋ยวมาดูบนเวทีครับ คุณอึ่งอุบลครับ นี่ผู้ช่วยโปรโมเตอร์สุขเพชรยินดีครับมวยไทย ช่องทูพยูครับผม วันนี้คนวงการมวยมาเยอะครับ บรรยากาศครับผู้ใหญ่เตี้ยครับผู้ใหญ่เตี้ย นี่ เดี๋ยวมาดูครับ ยกที่สองครับ
ชมกันต่อครับยกที่สองครับ40,000 บาทรางวัลล่อใจ
ขอบคุณครับส.แสวงชัยฟาร์มครับ
พี่น้องเซียนหมัดมวย
ฝากถึง
นักลงทุนครับรีบชี้แล้ว
ดีเจจอยครับ เดี๋ยวจะบอกให้ครับเดี๋ยวจะบอกให้ครับ คุณนี้40,000นะ40,000นะ40,000 40,000โอ้วันนี้คนแน่นครับให้กำลังใจดีเจจอยครับ แดงนี่ ลูกศิษย์ผู้กองอ๋อยครับ
40,000 40,000ยกที่สอง
โอ้โหมวยวันนี้ต้องยอมรับเลยครับ
40,000 บาทไปสู่หน้าเวทีนะคะ หลังจากนั้น ลั่นนครก้องเวทีรีบแจ้งก้องเลยเราจะจัดเป็นคู่ที่สี่ ลั่นนครก้องเวที
ขอบคุณครับส.แสวงชัยฟาร์มครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณโชติโอ้ยขอบคุณมากครับ ครูตั้มศักดิ์มงคลครับนี่เจ้าของเพจ มวยไทยเจ็ดสี FC ครับครูตั้มศักดิ์มงคลครับ ดูครับบนเวทีครับ ดูครับบนเวทีครับ โอ้ย40,000ครับคุณนิสิงห์ สู้กันที่40,000ครับ ฟ้ามังกรศิษย์ผู้กองอ๋อยครับมุมแดงน้ำเงินนี้ก็คือป่วนอีสานส.การไฟฟ้าครับ นี่ตอนนี้นี่สนามมวยอินทรีอุบลครับ ประเดิมนัดแรกครับหยุดไป นานครับตั้งแต่เจอโควิดยังไม่มีการจัดการแข่งขันครับวันนี้ทางดีเจจอยครับ นี่ประเดิมนัดแรกเลยครับต้องขอบคุณการประสานงานของป๋าอ้ำไอชยารีสอร์ทด้วยนะครับ หมดยก ที่สองครับ
ต้อนรับเสียเสียสมศักดิ์วงศ์ประชม นี่อนุมัติการสนับสนุนด้วยนะเสียเสียสมศักดิ์วงศ์ประชม ฝั่งน้ำยืน ขอบคุณเสียมิ่งไก่ชนด้วยขอบคุณชาสิงห์ภา
บรรยากาศตรงนี้นี่ต้องยอมรับครับ
หลังจากคู่นี้ครับจะได้ดูคู่พิธีการนะครับสุดยอดศิษย์ครูอินพบกับโยคีดำกอเกตทัพไทย จากนั้นไปดูเพชรนครอินอุบล แอตไทเกอร์789ก้องเวทีวินอุบลครับ รางวัลพิเศษมีเท่าไหร่แจ้งมาครับ
วันนี้สู้กันที่ 40,000 ครับ อยู่ในช่วงพักยก
รัตนครกับต้องเวทีเตรียมพร้อมนะครับต่อจากคู่ สุดยอดกับโยคีดอนครับ
นี่ครับทางฝั่งแดงครับ ทีมงานผู้กองอ๋อยเมืองนนท์ครับ ป๋าอุเมืองอุบล
ยอดแนนไม่มาครับตอนนี้ ยอดแนนบุษบครับ
อยู่กทม ขอบคุณครับขอบคุณครับประภาสโยธีขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นไทย
ถือว่าเป็นนัดแรกของเมืองอุบลครับ
มิสเตอร์กล่องด้วยนะคะเดินทางมาถึงแล้ว
เดี๋ยวดูบรรยากาศโดยรอบๆครับ
นะครับมาลุ้นกันต่อ
มวยหูดังๆมากันเยอะครับ ราคาต่อรองครับดูครับ
ฟ้ามังกรจากตามสุดครับ ตัวที่สามจากเขมราชใส่วินตาคาราใจ
มี
ยกสามนะครับ
ยกที่3ครับ ดูครับ 40,000ถือว่าไม่น้อยครับ อาจารย์ธวัชชัยนามพนมครับจากอตก 3ครับทำหน้าที่ห้ามบนเวที
ยกสามสี่วัน ฟ้าเป็นสีทองยังบริษัท
ขอบคุณ โอ้สะดุดอ้าวน่าจะเป็นที่เน็ตครับ อยู่ภายในเวทีนี่โทรศัพท์เยอะครับ โอ้โห ผมจะขึ้นไปข้างบนครับ ผมจะขึ้นไปข้างบนครับ ภาพน่าจะชัดนะครับทีนี้ภาพน่าจะชัดแล้ว โอ้ดูครับบรรยากาศโดยรอบของเวทีมวยอินทรีบนครับ มีเจจอยมวยสยามครับ ขอบคุณผู้กองลำสารคามครับประธานชมรมมวยสยามภาคอีสานทราบข่าวว่าติดภารกิจไม่ได้มาครับ ลำพันธ์ก้านทองครับขอบคุณครับ โอ้โหดูครับ ดูครับ ดูครับสู้กันที่วงในนะครับตอนนี้ครับ สู้กันที่วงในนะครับทางด้านของ ฟ้ามังกรแดงครับน้ำเงินนี่ส่วนอีสานครับ ขอบคุณคุณนพครับขอบคุณครับคุณนพขอบคุณมากขอบคุณมาก คุณนี้ต้องยอมรับว่าสนุกนะสนุกครับสนุกครับ โปรโมเตอร์ดีเจจอยมวยสยามครับ1 ปีจัด1 ครั้งครับ โอ้โห ฟ้ามังกร นี่ครับป่วนอีสานที่พยายามสู้ในครับ หมดยกครับหมดยกครับ หมดยกที่3นะครับ โอ้ดูครับบรรยากาศตรงนี้นี
สามยกผ่านไป
่แฟนมวยครับ
โอ้40,000 บาทนะคะสำหรับคู่นี้ ไอ้มวยไทยดังสอการไฟฟ้าน้ำเงินแดงนี่
นี่ครับ ตลาดหลักทรัพย์ครับ
ผู้กองไหวเมืองนนท์ ขอบคุณไม่ว่าจะเป็นทีมงานท่านรองบริเสียชื่นใจเสียเป้งป่าสดพอต้นคุณประหยัดเจริญลอย
คุณแหวนคุณ
ผู้กองไหวมาเองแล้วตอนนี้ ป้าพี่เลี้ยงเลยนะ ประหยัดเจริญลอยแล้วก็
เยอะครับเยอะเยอะเยอะ
บุษกรน้อย
น้องแนนน้องแนนมาด้วยนะ
น้องแอน ไอ้ก็มองเป็นพี่เลี้ยง
นี่ครับทีมงานทางฝั่งแดงครับผู้กองอ๋อยเมืองนนท์ครับ
น้ำเงินนี่ พยาจารย์ใจสองการไฟฟ้านะคะ มาเจียดเขมราชป่าไร้แมวขอบคุณด้วยนะ
สองการไฟฟ้านะครับมวยแข็งแรงแข็งแกร่ง ผู้กองอ๋อยมาสักครู่มาติวให้กับฟ้ามังกร
นี่
นี่ตอยมวยสยาม
นายแพทย์วีรชนมาด้วยนะคะอาจารย์หมอเรา
ผู้กองอ๋อยเมืองนนท์เสียเอกสอเทพพิทักษ์
โอ้โหคู่นี้นี่ กระแสร้อนแรงครับสีเสื้อใหญ่ทั้งคู่ครับนี่ต้องขอบคุณป๋าอามัสยารีสอร์ทด้วยครับ
ต่อไปสุดยอดกับโยคีดำมียอดแจ้งมาหลังจากนั้นลั่นนครก้องเมธีและจะไปวันพิชิตฤทธิ์ชัยยานะคะ แจ้งยอดแจ้งยอด
ประกาศเสร็จก็จะไปเล่นนักบอลอยู่นอกเวทีนะ สุดยอดกับคุณดำแจ้งยอดได้ยังไง
เอารีบแจ้งยอดเลยครับผู้พิธีการ
ครับ
วันพิชิตฤทธิ์ชัยยาด้วย แล้วก็ผู้พิธีการเสร็จแล้วเราก็ หลังจากนั้นเราจะมีการมอบทุนทางด้านประรำพิธีใหญ่ เราจะมอบทางด้านนี้
จะได้ไม่เสียเวลา
ยกที่4ครับ
ยกสี่ครับท่านผู้ชม40,000 บาท
กดไลค์กดแชร์ไปครับไม่ว่าจะเป็นเพจเหยี่ยวดำมวยสยามช่องยูทูบ เหยี่ยวดำมวยสยามครับเราจะได้มีโอกาสให้กำลังใจครับนำคลิปดีๆมาให้ชมครับ ทีนี้40,000ครับยก4ครับแดงฟ้ามังกรศิษย์ผู้กองอ๋อยครับนี่จาก ดอนแดงครับส่วนน้ำเงินจาก เขมราชครับ ยังไม่เคยดีชัดเจนครับพี่เหยี่ยวดำขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับให้กำลังใจครับ เกี่ยวกับแก้วมาดีขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ลืมเลยดีกว่าครับ ดูเลยดีกว่าครับท่านจะได้ชัดเจนครับ โอ้โหครับ แม่รายการมวยนี่คือต้องยอมรับเลยครับ ประกบออกมานี่สุดยอดเลยครับ40,000 40,000ให้ภาพมันบรรยายครับให้ภาพมันบรรยายครับ ยังกระดูมวยทีวีครับยังกระดูมวยทีวี ป่วนอีสานครับ ใครยุบใครเหี่ยวนี่น่าคิดครับใครยุบใครเหี่ยวนี่น่าคิดครับ โอ้ อย่านะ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 
โอ้ ยเตรียมพร้อมสื่อครับช่วงนี้หมวดมือมีเทพีครับ
เฮ้ยป่วนอีสาน
เชิญเสียเสียครับสมศักดิ์บุญชมครับ บุคลาการก่อสร้าง ด้วยยางวงในตัวนี้วันที่ศรีสะเกษให้ผู้ชนะครับ
จบยกสี่ครับนี่ครับป่วนอีสาน สอการไฟฟ้าครับได้รับการชูมือครับ
ให้เชิญครับเสียครับ
เรียนเชิญเสีย
รับ 40,000
สมศักดิ์บุญประชมมอบถ้วยผู้ชนะด้วยค่ะ
สุดยอดสุดยอดครับสุดยอดครับป่าไม้แมว
โอ้ ยตามตัวตอนนี้
นี่ป่าไม้แมวด้วยครับ
ใจผู้ชนะให้กำลังใจผู้แพ้นะคะค่ะ
อ้าว เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนครับเอาไว้แค่นี้ก่อนครับคู่ต่อไปจะเป็นพิธีเปิดขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับเสียครับสมศักดิ์บุญชม สามเหลี่ยมครับ
ขอบคุณที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ครับเสียงสมศักดิ์บุญประชมครับ
ด้วย วันนี้ หมดใหม่ใจดีหมดมีศรีสะเกษนำถ้วยมาให้มอบถ้วยชกมันตึกกันมันถึงใจเป็นของตัวอีสานสองการไฟฟ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ